สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับจัดทีมตาม 20 เยาวชนหลบหนีนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 58 สภ.เมืองสงขลาประสานกำลังทหารทัพเรือภาคที่ 2 นะครับสงขลาเพื่อออกติดตามเยาวชนที่ก่อเหตุวุ่นวายภายในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชน เขต 9 จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและหลบหนีไปโดยเบื้องต้นเจ้าที่สามารถติดตามจับกุมกลับมาได้ 15 คน พบว่าหลบหนีอยู่ตามชุมชนรอบๆศูนย์ฝึกและยังคงกระจายกำลังออกติดตามเยาวชนอีก 20 คน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะยังหลบหนีไปไม่ไกล พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่พบเห็นช่วยแจ้งเบาะแส โดยนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์ผู้ว่าการจังหวัดสงขลานางเสพนิมพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมพันตำรวจเอกอลงกรณ์ศรีมาวุฒิผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลาตัวแทนทหารจากกองเรือภาคที่ 2ได้ประชุมร่วมกันสำรวจความเสียหายภายในศูนย์ตรวจสอบรายชื่อที่อยู่ของเด็กที่ยังหลบหนี และยังให้อส.ส่วนหนึ่งยังตรึงกำลังอยู่บริเวณภายนอกศูนย์นะครับ นายเกตมานิมพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึก และอบรมเด็กเยาวชนเขต 9 สงขลาเปิดเผยว่าขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบรายชื่อเด็กที่ยังหลบหนี และหาตัวไม่พบเพื่อประสานไปยังผู้ปกครองให้ทราบและนำตัวเด็กกลับมายังศูนย์หากเดินทางกลับบ้านหรือกรณีที่ติดต่อกลับบ้านก็ให้ช่วยเกลี้ยกล่อมกลับมาทั้งนี้มีผู้บาดเจ็บจากการทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายระหว่างเด็กเจ้าถิ่นในจังหวัดสงขลา กับเด็กจากจังหวัดอื่นประมาณ 20 คนในจำนวนนี้อาการสาหัส 4 คนเนื่องจากถูกฟันและแทงด้วยเหล็กปลายแหลมทั้งหมดยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลา ส่วนสถานการณ์ภายในศูนย์ขณะนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ พันตำรวจเอก อลงกรณ์ศรีมาวุฒิผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลาเปิดเผยว่าพลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญญาวงศ์นะครับ ผู้กำกับการได้ตั้งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจประกอบด้วยตำรวจทหารฝ่ายปกครอง ติดตามเด็กที่หลบหนีออกจากศูนย์ตลอดทั้งคืนซึ่งได้กลับมาบางส่วนแล้วแต่ยังมีเด็กที่ส่วนหนึ่งยังติดตามตัวไม่พบคาดว่ากลับไปบ้านกำลังตรวจสอบรายชื่อเด็กเพื่อติดตามและติดต่อผู้ปกครองให้นำเด็กส่งที่ศูนย์นะครับ